เนยเอาโทรศัพท์มานี่ก่อนดิ ซอสในบ้านก็มี
โอ้ยซอสในบ้านก็ได้
แก้วอย่ามาหวงไข่ของแม่ ถ่ายเวลาเขาถอยมาใกล้ๆอ่ะถ่ายช็อตให้หน่อยสักช็อตหนึ่งเวลาเขาถอยตูดมาใกล้ๆเราอ่ะ สัก 15 วิก็ได้ บีบเอง อย่ามาบังกล้องฉันสิ อย่ามาถ่ายแนวนอนเหมือนชาวบ้านเขาเลย ไอ้เนยอ่ะขี้แกสิเนย ไลฟ์แล้วน่ะ ดูเขาเอาอีกแล้ว ก็ค่อยๆขยับไป
แม่
เขาจะหลุดค่อยขยับ ไอ้แก้ว ออกไป ฮะ ไอ้แก้ว
ลงมาแล้วโดนจุดไปหาย ก็เอากี่ร้อยอ่ะ
ฮะ
เอากี่ร้อย
ไม่รู้ เดี๋ยวรอเขาก่อน
ฮะ
เดี๋ยวรอเขาทำเสร็จก่อน เดี๋ยวเขาบอกเอง
ข้าวจานไปไหนอะ เอาข้าวมากินหน่อยนะเนี่ย แม่งอาทิตย์ลูกมันเอา ขาหมูไป มึงจะไปทำแมวไม่ได้นะ
เนย เนย เนยแบกมานี่แล้ว เนยแบกมานี่เนย
ยุ่งมันไม่ได้ มันเอาปากเลย กินไม่ได้
เดินไปข้างหน้า เดินก็เดินจริงๆเนาะ
แม่มีผู้ดูหนึ่งรายการ
ไม่เดี๋ยวมันมีย้อนหลัง
เอามานี่มาเดี๋ยวถือเอง ติดปู่เขาไม่ได้ไลฟ์ด้วย
ไม่เป็นไร แล้วมึงเห็นเขาชัดปะล่ะ
ชัดเลย
แล้วมึงไปถ่ายเขาทำไม
<laughs> มีตีได้แก้วด้วย
อ๋อเขารอเอาเทรลเลอร์เข้ามาก่อน เอาเทรลเลอร์มานี่ก่อน ตามมาละ
เนี่ยถ่ายเลยไอ้แก้วชอบเอาเท้ามันจะยืนใกล้ๆกล้อง
เปล่าลูกเขารอเทรลเลอร์อยู่ ไปใกล้เดี๋ยวเขามองไม่เห็นเดี๋ยวเขาเหยียบเราตาย จะรอดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ ดูนาก่อน <laughs> มันต้องลูบแหละมันไม่ลูบไม่ได้หรอกเนี่ย มันไม่เสมออ่ะ เดี๋ยวลงไปป้ามันก็ทำไม่เรียบอีก พรุ่งนี้ก็ดำได้เลยเนี่ยมันจะแห้งก่อนตรงเนี้ย แต่ตรงนี้เขาก็ไม่ลงนะ มันไอ้นี่มันจะจม นั่นน่ะตรงนั้นน่ะมันต้องลูบแหละ มันไม่เรียบอ่ะป้ามันต้องลูบป่ะวะ ไปละเดินไปละ รอดูรถขึ้นเทรลเลอร์ก่อนแล้วค่อยปิด แล้วค่อยลง ไม่รู้อ่ะพันนะของเรามันไร่เดียวมันน่าจะแพงอยู่ เขาคิดไร่กี่ร้อยไม่รู้มาแล้วไปแล้วเทรลเลอร์ขึ้นแล้ว ฉันจะไปดูเขาขึ้นเทรลเลอร์
เห็นแต่ต้นไม้
นี่ไงรถตูดรถอยู่นี่ไง
โอ้
น่ะ ต้นไม้ปู่มันบัง
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าได้ไงเขาเต็มถนนไอ้บ้า จะไปอยู่ข้างหน้าไง ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาเลี้ยวเนี่ยเราตามตูดเขาไป น่ะเทรลเลอร์มาแล้ว เขาไปกลับรถไหนอะ ทำอะไรอะแก้วนู่นถอยไปนู่นเลย เขาไปขึ้นนู่นเลยเหรอ เขาไปขึ้นโน่นหรือเขามาถอยมากลับนี่เขาไปขึ้นนู่น เขาไปขึ้นทางถนนนู่นเหรอ ไปแล้วกระโดดหางแล้วกระโดดหาง ต้นกล้วยพัง
โอ้ ต้องพากด้วย
ไปไกลๆเลย ไป ไปให้หมด อย่ามาดึงนอน ตามมาทำไมล่ะ มีขี้โคลนเอา แล้วจะตามมาทำไม
ก็จะตาม
ก็นั่นไง ไปแล้วนู่นอ่ะ เหมือนตัวไอ้แมลงก้นกระดก ต้นกล้วยล้มไปต้น <laughs> เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว โอ้ ขี้โคลนว่ะ ไปล้างขาเลยนะ เนี่ยเขาไปแล้ว แล้วก็ตามมานะ จะตามมาทำไมอ่ะ ฮะ จะตามมาทำไม แล้วมันก็ตามมาดูมันอ่ะ <laughs> เรามาดูเสื้อผ้าดิ มีแต่ขี้โคลน หลักฐานชิ้นสำคัญ จะโดนปรับไหม จะโดนปรับปะ เราไปสิ ไม่ มันคือไม้อะไร ถังขยะมี เอาทิ้งถังขยะเลย อย่ามาโยนทิ้งเรี่ยราดอย่างนี้ ขยะใครสั่งใครสอนให้ทิ้ง โอ้ ถังขยะอยู่ข้างหน้า มาทิ้งลงพื้น ไอ้นี่นี่ อ๋อ เขาไปขึ้นนู่นเลยเหรอ บ๊ายบาย จ่ายตังค์ยังอ่ะ
ยัง
อ๋อ เขาไปขึ้นนู่นเลย เดินไป ไปขึ้นที่คอนกรีตเลยเหรอ บ้านไม่เคยมีรถตีดินให้ดูไง <laughs> ดูรถตีดินตามดูยังกับเด็ก ปะ กลับบ้านดีกว่า มีแต่ขี้โคลนเนี่ย กลับบ้านเราดีกว่า
ทำไมแม่ต้องเดิน
ถ้าเดินถังขานี่มันร้อน ขอบคุณค่ะ ใครกดไลค์ <laughs> มีคนกดไลค์ให้ด้วย <laughs> ไป บ้านไม่เคยมีรถตีดินให้ดู มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อ๋อ เขาไปขึ้นนู่นจริงด้วย ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน บ้านไม่มีรถตีดินให้ดู บ้านนอก จะแม่นบ้านนอกเนาะ กะล้ารถตีดิน นั่งเบิ่งเสย มาทำไมเหมียว เข้าบ้านเร็ว ไป เขาเสร็จแล้วลูกเขากลับแล้ว ไป มาแล้ว โอ้ มันไม่ลูบไม่ได้หรอก มันไม่ลูบจะกูเข็นตายเลยเนี่ย ผักบุ้งอ่ะ
ขนมปังไหม
ทำไงอ่ะ ลีโอ ลีโอครับ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ดูทำหน้าดิเนย ลีโอ เฮ้ยทำหน้าซื่อบื้อด้วย ไป เอาปลาเอารถไปไหนเราเอาไปจ่ายตังค์เขายัง อ๋อไอ้ข้าวปุ้น แม่งสับมะละกอไม่เสร็จเลย ไอ้ข้าวปุ้น สภาพ สรุปมันก็ต้องรูปอยู่ดีแหละไม่รูปไม่ได้หรอกมันไม่เรียบเลย จะไปดำไงอะ แล้วกล่องก็แกะแล้วเมื่อวานเพิ่งแกะกล่อง ก็บอกว่าให้ลากถอยมาเขาก็ไม่เชื่อ ก็ต้องไปประกอบใหม่อีก นกลงแล้วนะ นกยังไม่กลับบ้าน รูปก็รูปแค่ตรงนั้นเนี่ยตรงขาวๆเนี่ย รูปแค่ดินสูงๆพอตรงนี้ไม่ต้องเลี้ยวมา สองสามรอบน่าจะเสร็จ ตีไวเกิน เขาตีแค่13 นาทีเอง10 นาทีเองฮะ เขาตีแค่ประมาณ10 15 นาทีเอ้ย13 นาทีเอง ถูกไหม ก็เนี่ยเขาตีได้นาทีป่ะเราก็ตั้งกล้องแล้วอะ เนี่ยมันแค่13 นาทีเองเขาไปแล้ว ไวเกิน เนี่ยเดี๋ยวให้ป้างมาลูบตรงนี้ให้ เอารอบเดียวก็พอเดี๋ยวมันจม
แม่นายเต้หนู
โอ้ มันก็ทะเลาะกันเนาะ ไปแล้วจ้ะมันลูกตีกันแล้ว ลูกคอยตีกันให้แล้วให้งืองังงืองัง <laughs> บ๊ายบาย